ကျက် တချစ်
ကြက် တချင်
เจ็ดเจ
ကျက် တချစ်
เจสจี
เจ็ดเจ
มันคือข้าวต้มหรือเปล่า
is is Bur Burmese food or Chinese food?
No, it's a <coughs> traditional food of Inle.
อ๋ออินเลเป็นอาหารที่นี่
อ๋อ โอ้สุดยอด
นี่คือน่าจะ เป็น
Traditional food of Inle.
น่าจะเป็นข้าวต้มมัดเนาะ
ရရ
อ๋ออันนั้นแกะอะไรเขาแกะให้อ๋อเห็นเราถือ
อ๋อ
hit hit တဲ့
มันคือข้าวต้มนะฮะ
ถ่ายถ่ายรูปหน่อย
ข้าวต้มแต่ว่าเขาใส่เครื่องเพิ่มนะเขาใส่กระเทียมด้วย ใส่กระเทียมเจียวเพิ่มขึ้นมา ก็จะมีเครื่องเคียง นี่เหมือนอยู่อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็จะจะกินแบบนี้ครับ จะมีข้าวเกรียบเยอะๆอย่างเงี้ยเลยผมว่าสไตล์การกินเขาจะเหมือนอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเลย
ကကြစန်ထုတ်တာတွေ့လားထွက်တယ်
อร่อยไหมพี่
มันก็กินเป็นข้าวเลยนะ มันก็คือข้าวห่อใส่กระเทียม แต่ข้างในมีหมูมั้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ကျက်တချစ်
เจ็ดเจ็ด
จะจะแจก
โอเค
လဲ မပြစ်ဆိုင်
อืม
โอเค chili
อืม มีพริกให้ด้วย
อืม Eat with
คุณผมไม่น่าทานผมอ่ะแสงมันจะได้ไปถึงนู้น
ไม่เป็นไรพี่ ผมชิมหน่อยนึง
อ่ะ
ผมจะดูเขาทำไอ้ออมเล็ต
นี่เขาก็มีพริกทอดเหมือนบ้านเรานะเนี่ย อืม บ้านแหละ
ချီလီချီလီ
แล้วเมียนมา
อืม
မြန်မာ ငရုတ် တီးကြော်
อร่อยเหมือนมะจ่างเลยแซ่บ
โรตีจอ
ငရုတ်တီးကြော်
เลโยตีจอ
တီး ကြော် ဟဲ့
เจ๊เจ๊เจ๊
อืม
อร่อยเหมือนบะจ่าง
นี่น่าจะเป็นพริกทอดเลโยตีจอนะฮะ ก็คือคือลูกทอดนะฮะ
Good.
Good, very good.
Uh, very good.
เจ๊เจ๊เจ๊
နေမ
เราไม่ได้ล้อเลียนเรื่องอะไรนะฮะ เราก็อยาก
อันนี้อะไร
ဟင်း ထုတ်
พูดภาษาเขา
เออ
ဟင်းထုတ်
same
အဲ
อืมอืม
နော်
เออ
This နော်
เออ
อืม
Thank you. อืมอืม
อืม
อืมอืมไม่รู้มันคืออะไร
อืมคือแบบ
ลองชิมด้วยกันพี่
กินนะกินเลย
แต่ผมชอบไอเนี่ยไอเจ๊เจ๊เจ๊เนี่ยอร่อย
น้ำถูกปากแบบธรรมดาเลย
อืมครับ
นะครับใช่
อร่อย
အလုံးဖြစ်နေတကွန်းတကွန်း
ถูกไหมไหม
ไม่เป็นไรพี่
นี่อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยอ่าเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้
โอเคพี่ขอบคุณครับ
อ่า โอเค
Thank you.
ဂျူးမြစ်
จูเมีย
ဒါနဲ့
อ๋อ eat with นี่เออเออ
ဂျူး မြစ် နော်
ไม่รู้ว่าคืออะไรวะ
มันเป็นคล้ายๆแบบ
အားထဲ မှာသမီး
แบบ โสมอ่ะ
It's it's like บะจ่าง or Chinese sticky rice.
เดี๋ยวผม
နှစ်ထုပ်
ဟင်းထုတ်
အော်ဟင်းထုတ်ပဲအဲ့ဆိုနှစ်ထုပ်ကိုသုံးထုပ်လောက်ထည့်လိုက်
ဒီကျမ
Hello, morning.
อื
Good morning.
ม
Morning. အမေပြောအင်္ဂလိပ် လို နဲ့ပြော
Okay, you can sit there. Okay.
Yes, you can. Thank you. Thank you.
ကောင်းတယ်နော်ခုခက်ကလေးတွေအလုပ်လေးတွေတင်နေဘောချက်
มิงกะลาบาคำยา
မင်္ဂလာပါ
<laughs>
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ
นาเมเบโลคอแล
သမီး လေးထုတ် ပဲထည့်
那是的马线。
မသိတော့
ညရှင်တက်
มาชินเตะ
ညရှင်တတ်
ตะเนาะตะเม ใช่
Shy
ไทย
သူကအဲ့လိုပြောတတ် တယ်
Thai
หนักเอ้ยไหนรักเอ้ยคนไทย ไทยแลนด์
คนไทย
Thailand ယိုးဒယား
<laughs> โยเดีย
တုံးထုတ်စီထဲပဲ
มันคือสมถั่วงอกยักษ์
มันเผ็ดนะพี่ไอเนี่ย
นี่เหรอ
ไม่กินเรื่อยมันเผ็ด
เออมันจะออกเผ็ดๆหน่อยเนาะเผ็ดเผ็ดเหมือนพริกเลย
อืม
อืม
တော်နော်သူကလေမရှက်ဘူးလေပြောတယ်နော်တို့ဆိုရှက်တယ်သိရမလားမ လေးပါဆိုလေပြောရမှာမထွက်ဘူးတီးတော့တီးနေပြန်မပြောတတ်
หมดแล้ว พี่
သမီးရ
พี่ลองชิมนี้ให้ผมหน่อยดิ
ဒီဒီ
ว่ามันคืออะไรพี่ชิมให้ผมหน่อย
ဒီပဲထည့်မှာ
เนี่ย
เดี๋ยว
တုံးထုတ်
ที่เขาแกะให้อันสุดท้ายนั่นแหละ
เอาวางเลยวางเลย
ဟွာမောင်နင်းချစ်တယ်မလား
ผมว่าทุกอย่างมันเป็นแป้งหมดเลยนะ
မင်း ချင်းထဲမလားဖ မင်းချင်း မင်းချင်း မင်းချင်းထည့်တယ်ထည့်တယ်
အော်ဒါ တူလား သမီး
นี่คือ how to make เอ่อ omelette ฉานสไตล์
โอ้เดี๋ยวนี้เขานี่นะ
อะไรครับ
นี่ลองชิมบ้าง
Rice နဲ့နော် rice နဲ့ egg နဲ့
Yes yes yes
နော်
กันไหมครับพี่ เนาะ
การทอดไข่ดาวแบบฉาน
โยซอยผม
ตองยี district
มีอะไรก็หายให้หมดผมเลย
โอ้ Taunggyi city
วันของเราหวานนะได้ว่าว่า
အဲတော့တော့တော့မယ်ကွန်ပျူတာသားတွေပါကိုတို့ပါတော့အပြင်ခဏတော့မယ်သွားစီပြသွားစီပြသွားစီ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านฉาน
Now it's about uh nine o'clock in the morning.
ฉาน ผมว่าหน้าตามกลางๆเนี่ยอร่อยแน่นอนเลย
အေး အေး အေးအေး
เป็นยังไงพี่
หอมอร่อยอ่ะผมบอกให้คู่กลางๆหอมนะไม่ได้นะ
อืม
นี่มองรักมาก
อันนี้อร่อยอ่ะกินกับพริกทอดนะสุดยอดเลย
ได้มานี่มานี่อะไรอ่ะ
นี่ มันคืออะไรนะ
อร่อย
แต่ที่พม่าเนี่ยยอมรับเรื่องพริกเขานะอร่อย
ที่อร่อยมากเอาอร่อยทุกต่างมากเลยล่ะแต่แล้วก็ต่างๆอร่อยที่เอาข้าวพิเศษ
อ่าเอาแค่พิเศษเพิ่ม
อืมพม่าเขาทำไข่กระทะแบบนี้ครับ
ไม่ใช่กินแป้ง
ก็จะไม่เจียวแบบบ้านเราใช่ไหม
ไม่ครับ
ก็กินเหมือนพวกฝรั่งเนาะก็จะรวนเอา
อะไรสั่งอะไรเพิ่ม
ไข่เจียว
อ๋อออมเล็ตใช่ไหม
จะมีจอเอก
มาบ้านเราทอดไข่อร่อยที่สุดโลกแล้ว
โอ้โห
สูตรบ้านเราไม่ไม่ค่อยมีคนทำนะ
เยี่ยมครับแปลกดี
ตอกไข่เจียวยังทำแบบเนี้ย
ยิ่งฝรั่งแม่งเอามา
โอ้เขาบี้ลงไปด้วยกันเลยครับ
ไอ้โง่
โอ้พม่าครับ
ไม่มีแต่มีไม่มีน้ำมัน
I'm was surprised.
แต่ว่าน้ำมันเมืองหนาวมันก็แข็งโป๊กอ่ะมันก็เป็นเนย
Interesting huh?
ใช่ใช่
you know
ไม่ พูดถึงน้ำมันนั่นแหละ
It's, it's like fried rice.
แพง
ของแท้
เจอน้ำมันมะกอกแพงครับไม่หน่อย
အေးနေ
But I order fried egg.
ဒီနေ့ ခုနှစ်ရက်နေ့မှစုပြီးမှာ
<laughs> Very traditional.
တတ်တဲ့နေ့မှစုပြီးမှာ တဲ့
အာ ရေးတော့
อ๋อเขาปรุงอยู่ด้านนู้นครับ Sugar M S G
ဒီမသိရ
salt.
ตอนแรกว่าจะไม่อร่อยอร่อย
อร่อยหอมหอมหอมใบเตยใบตอง
ไม่พริกก็อร่อยด้วยทอด
ใช่แล้วนี่อะไรเนี่ย
No sugar, salt.
มัน คือ
Oh, no, no sauce.
มันคือโสม
Salt, no sugar.
Oh, salt only.
Salt.
No sugar. Only salt.
Yes.
ซีฟู้ดเลยอร่อย ปลาตอง
อากาศเย็นสบายดีเนาะ
ไปซื้อขนมครกไอ้ขนมครก ครกยักษ์
อร่อยไหม
อร่อยแต่ก็พอแล้วก็มาซื้อบ้านเราก็ได้ อร่อย
แล้วเราไม่ใส่กะทิ
ใช่ใช่เขาใส่น้ำใส่นิดเดียว
ที่นี่กะทิน่าจะหายากสังเกตดูต้นมะพร้าวก็ไม่ค่อยมี
โอ้โห ใส่
อืมน่ากินจังอ่ะ
กินด้วยกันพี่
เนี่ยคิดถึงอาหารไทยข้าวผัดไข่จบ
ผมสั่งไข่ข้าวข้าวไข่ดาวนะ
อืม แต่พอดีน้องคนนั้นเขา แปลเป็น เป็นไฟไลน์
ไม่รู้อะ
แบบลงมือก่อน
Thank you.
เลย
พาไปกินดูอร่อย
เนี่ยกินไปกินมาอร่อยพูดเลย
โอ้อร่อยอร่อยมันหอมใบเตยไอ้หอมใบใบตองเนี่ย
นี่เกาล่ะ
အောင် ပါ လေ
Mm, I can smell smell
เราขอกินต่อกำลังอร่อย
I can smell it's like butter. I don't know.
อ๋อผักเป็นอย่างนี้
Very good.
กูจ่ายจ่ายรวมไปเลยนะ ไม่เอา อ๋อ
อืม
รสเส้น
โอ้ลูก
อร่อย
อันนี้ใครสั่ง
เฮ้ย พี่ไอ้พริกพริกพริกอะ
พริกเขาอร่อย
พริกอันไหนอันนู้น
พริกเผาด้วยพริกนี่อร่อย
พริกอันไหนพี่
တာတာပေါ်ဒီလာပေါ်
พริกเผาด้วยพริกทอดด้วย
မ မနေ့ ကမအောင် ဘူးပြင်ဖြောင်းနေပါရှိ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
เหมือนกัน
นะลองพริกเผา
กินยังว่าอร่อยเลยนะเนี่ยมันมีเครื่องเคียงโสมดอง
ลองพริกเผา
อันนี้ใครสั่ง
စီလာဒီမှာလေး
ใครสั่ง
ไอ้ของผม
นะ
ไหน
อืม
ไม่ไม่สั่งผมไม่สั่ง
And add some chili.
ถ่ายวิดีโอมืดไปแล้วไม่ดีเลย ย้อนแสงหมดเลย
แปลก
Mm.
คุณหมูจ่ายให้ผมด้วยนะห้าร้อย
Spicy.
โอ้ยเดี๋ยวผมจ่ายเองนะจ่ายดีกว่ามันจะได้ไม่ปน
Very good.
ทำไมมัน วิดีโอมันพันลบ
Gonna try some
จิ้มจิ้มมาดิ
dry chili.
ဒီစတင်ပါလေ
This one, Burmese style.
เดี๋ยวผมรอพี่ต้องเสีย ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะ
对，太
Mm. I love it.
啊，但是
Can I have?
Two bit.
Excuse me, can I have?
เอาอะไร
No, no.
No.
เอา thank you
Can I have soup?
อ๋อ
Soup?
Soup,
Only soup.
soup.
Yeah.
Uh,
But no noodle, only soup.
soup ka uh, meat is no, no meat, no.
No meat, yeah.
Uh,
Only only water soup.
yes, yes, yes.
Okay. Mm.
อร่อยไหม ใช่ได้นะ
哦，太白菜了。
Thank you. I asked for soup. Shan soup.
လို့စိတ်ကတရားပြီး
โอ้โหเตรียมเตรียมไปไปไหนกันเนี่ย
嗯，你不干。
ဟိုနေ့ချစ်စားမယ်
ซูเปอร์สตาร์มาแล้ว
มันคืออะไรนะคุณอู๋ไอ้ไอ้นั่นนะ
ไม่รู้
อะไร
ဟာတော်တယ်
เหมือนบะจ่าง
เออเอาถ่ายมาผมถ่ายให้
มินจอน่ะ
မင်းကြောင့်
จะมีจอไข่
မင်းကြောင့်
น้ำมินจออ่า
อันนี้อันนี้คืออะไร
อ่าผมกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ซุป
อ่ะ
ถ่ายให้ถ่ายให้หน่อย
ถ่ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บจานก่อน
จะกินนี่ก่อนอาหารดังที่สุดของที่นี่คืออ่ะลืมเนี่ยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
เออ
เอ่อ
เอาถ่ายเลย
โอเค
ไม่อ่ะโอเคมันย้อนแสงตรงไหน
แต่ขอไปจิ้ม
ไหนมายอด
very good.
เอา ก็ สนุกนี้ครับมีเสน่ห์มากเชิญนั่งก่อนครับท่านพี่ เวลาที่เรามาเมืองที่เป็น คนไทยด้วยกันนะได้คุยกันนะคุยไทยนะกินข้าวกินน้ำเนาะ
กินกิน
อืม อันนี้เป็นข้าวซอยแท้ๆ
อ่าข้าวซอยแท้ๆเอาพี่พี่ถ่ายใกล้ๆกันเลยจะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นไง
ข้าวซอยรัชฉาน อ่าครับเดี๋ยวผมจะ
เออ แต่พริกอร่อย confirm
นี่ครับข้าวซอยรัชฉานครับอุ้ยใส่ถั่วครับ ว้าว
ทุเรียน
ถั่วถั่วเรื่อง
ทุเรียน
ถั่วเหรียญ
ถั่วเหลืองอ่า
นี่เบ
นี่อะไรนี่อะไร
ซอส
อันนี้ ชอบอะไร
ซอสถั่วเหลือง
แล้วเออซอสปลาแดก มันเป็นปลาแดก ข้าวซอยแท้ๆเลยครับวันนี้
สนุกกันใหญ่
อืม เช้าก็กินเบาๆอย่างนี้ครับเราอยู่เมืองไทย อู้อะไรน่ะโอ้น่ากินครับ
ไก่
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 ไก่ไก่คือไก่
ไก่
ไก่นี่งาครับ โรยงาลงไปครับอื
โอ
ม้
อันนี้เต็มสูตร
นี่ครับเรียบร้อยครับ แล้วใส่ใส่พริกบอกพริก
พริก
พริกด้วย
พริกไทยอ่ะ
พริกใส่พริกด้วย
พริก
อืม
ใส่พริกด้วยนี่มีพริกทอดด้วย
กินอิน
มีพริกทอดด้วย
นั่นอะไรอย่าง
ตองผักตองด้วย
นี่พริกพริกขั่ว
ငရုတ်သီးကြော်
ตีจอ
သူရဲ့အသီး
ตีจอ
ดี
ငရုတ်သီးကြော်ဒါအမော့
เออดาโมะแล้วเนาะ
အမ်ယူ
เออ
တော့တော့
อ๋อครับ
อ๋อกุญแจ
เราก็บอกว่า
အာဒီပြပဲတယ်ပါလာဝေးက
อืม
ရွာတယ်လေး
ข้าวซอยแท้ๆเออกินนี่ป่ะข้าวซอยใส่นี่ด้วยป่ะใส่ได้ป่ะ
ข้าวซอย in Thai. The same food at the north of Thailand.
ရတယ်
ใส่ได้
ข้าวซอย It's like curry noodle.
นี่มีแคบหมูอันนี้แคบ เอาแคบหมูมาหนึ่งอันแคบหมู
မူ ဟုတ်တယ်
Eat with a
อันนี้มีเครื่องเคียงนี่ เครื่องเคียงอยู่
skin pork, fried skin pork.
นี่
แกะแกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
เห็น
เอาละครับผมขออนุญาตกินสะใจนะครับ
เอา
ข้าวซอย
แคบหมูเอาไป
ครบใหญ่
ဘာတော့မလဲ
ไส้แคบหมูนะ
ဈေးတော့ဘာတော့မ
เอาพริกใส่ยัง
ဟင်အေး
ใส่แล้ว
เป็นพริกใส่ยัง
ဝယ်စရာမရှိဆိုအမေခောက် ဆွဲဝယ်
ไอ้พริกทอดพริกทอดใส่ยัง
อ๋อนี่ครับอันนี้เป็น
ခောက်ဆွဲ မုန်လေးဆွဲ
โสมพริก
อันนี้เป็นคล้ายๆกับเป็น
အေးလေ ထားတော့ စားမှာပဲ ခုတမပါဆိုပါ ဆိုနဲ့
อันนี้อะไรนี่อะไร อะไร
โสมพริก
ဘာလို့ချင်တဲ့ဟဲ့တော့စားမှာ
ชุมยี อ่าครับ
โสมยี
အဲ့ပဲ စားပါ
ใส่กินยังไงกินกันนี่ชุมยีครับ
ဟာစားမှာ
ก็ชิมชุมยีด้วยเดี๋ยวผมหยิบกินเอาแล้วนะครับ
အန် ဒီရတော့ မခောက် ဆွဲစားတယ်မဟုတ်ဘူး
ไปแท็กซี่ไปข้างบนนู้น
อืม
ไปตอนนี้เนี่ย
ไปกันสิท่าน
อร่อย สวัสดีครับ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  เส้นมันเหนียวอร่อยกรุบ ผมว่านะอ่อนเผ็ดไปหน่อย
ตังเลยตังอ๋อ
Thanks for watching.
พริกอร่อยพริกทอดอร่อยมาก
พริกลงไปอย่างนี้นะ คนไทย
กูเมใช่ไหม
คนไทยกินพริก
กูเมกูเมกูเม กูเมหรือกูด
กูด
เมียนมา
Yeah, ကောင်းတယ်
เกาเม
เก้าเม
ကောင်းတယ်
เกาแดอ๋อเกาแดอ๋อ
စားကောင်း တယ်
เกาแด
စား ကောင်းတယ်
ซาซาเกาแดแปลว่าอร่อยมาก
นี่ตามเลยเหรอ
ซาเกาแด
ရှိတယ်ပါ။